สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผม Chlorin และตามสัญญาผมมาอีกครั้งสำหรับ Challenge 2 และ 4 นะครับ ในหัวข้อการเดินของแต่ละด่านนั่นเอง เชื่อว่าหลายๆคนคงจะงงกับวิธีการเดินแน่ๆ Challenge 2 อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ Challenge 4 เนี่ย confirm ว่างงแน่นอน โอเค คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการเดินในแต่ละด่านกันนะครับ
諸君、準備せよ。
เอาละเรามาเริ่มกันที่ด่าน Challenger 2 ก่อนเลยแล้วกัน ด่าน Challenger 2 เราสามารถเล่นได้ 2 ทีม นั่นคือทีมแดง 1 ทีม และก็ทีมเหลือง 1 ทีม โดยที่เราจะให้ทีมแดงอยู่ด้านบน และก็ทีมเหลืองอยู่ด้านล่าง เงื่อนไขหลัก 3 ดาวคือเราต้องเคลียร์ทั้งหมด 6 ม็อบด้วยกัน ก็คือทั้งหมดนั่นเอง เราต้องเคลียร์ด่านทั้งหมด แล้วก็เคลียร์ภายใน 4 turn มาเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกทีมแดงเราเดินขึ้นไปเปิดทางเดินนะครับ เราเปิดทางเดินตรงนี้เสร็จ ต่อมาสีเหลืองเราก็จัดการลุย เอาละ ต่อมาขึ้น turn 2 เราให้ทีมแดง warp มาอยู่ด้านล่าง แล้วก็ทีมเหลืองให้เดินขึ้นช่องด้านบน จบ turn 2 ต่อไป turn 3 ต่อเนื่องเลย เราให้ทีมแดงเดิน จากนั้นให้ทีมเหลืองใช้เปลี่ยนตำแหน่ง เพื่อที่จะได้เดินมาที่ช่องนี้ทันที ทีมแดงจะถูกส่งกลับมาจุดสตาร์ทที่ใกล้สุด ต่อไปก็สุดท้ายก็คือเอาทีมแดงเดินไปสู้แล้วก็ทีมเหลืองค่อยเข้าบอส ก็จะเป็นอันจบ ต่อมาในด่าน Challenger 4 ก็ยากแน่นอนเพราะว่ามันมีถึง8กลุ่ม เอาละ ทีนี้ก็มาถึง Quest Challenger 4 นั่นเอง Challenger 4 เราต้องใช้ถึง 3 ทีมด้วยกัน โดยที่จะมีทีมแดง 2 ทีมและทีมเหลือง 1 ทีม ทีมเหลืองจะเป็นตัวจัดการบอสนะครับ เพราะฉะนั้นจะหนักจะเต็ม ส่วนทีมแดงก็พยายามกระจาย damage หมู่ ให้แต่ละทีมได้แบบคละๆกัน จะได้เคลียร์มอนได้ไวนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยคือเราจะวางแดงแดงแล้วก็เหลืองจากซ้ายไปขวานะครับ มาเรามาเริ่มกันภายใน 5 turn นะ เราจะวิ่งอย่างนี้ อย่างแรกเลยทีมแดงเรามาเคลียร์ก่อน โอเค หลังจากเคลียร์เสร็จ เราเดินจากซ้ายไปขวาเลยเนาะทีมแดงก่อนโอเคทีมแดงเราก็ไม่ต้องเดินไปสู้มันเราเดินมาช่องนี้เพราะเดี๋ยวยังไงมันก็จะวิ่งไปหาอยู่แล้ว ส่วนทีมเหลือง นี้ขอพูดอะไรไว้อย่างหนึ่งก่อนสำหรับคนที่จะทำ ภารกิจ360วินาที นะครับสำหรับด่านนี้ ก็คือให้เล่นแต่ทีมเหลืองนะขอบอกไว้ก่อนให้เล่นแต่ทีมเหลืองแล้วก็ให้เดินมาช่องนี้ก่อนแล้วก็ไล่ไปเลย เข้าวาร์ปปุ๊บปั๊บวิ่งไปหาบอสได้เลย เป็นภารกิจที่ง่ายมากสำหรับ360วิด่านนี้ โอเคกลับเข้าเรื่องกันต่อทำยังไงให้3ดาว เราเดิน2ทีมไปแล้ว ทีมเหลืองเราเดินมาตรงนี้เราเดินมาเข้าวาร์ปเพื่อไปโผล่ฝั่งนู้น โอเคจบ turn ต่อมา turn 2 turn 2เราให้เดินสีเหลืองก่อนเพื่อที่เราจะได้เปิดทางเชื่อม นะครับ แล้วก็เอาทีมแดง ทางซ้าย ทีมแรกนะเดินมาช่องนี้เพื่อที่เราจะได้ให้ตรงกลางเนี่ยสลับตำแหน่ง แล้วก็เดิน ปิดพื้นที่เพื่อให้ ไปอยู่ที่จุดสตาร์ทตรงกลาง เอาละ turn 3 turn 3ให้เดิน ทีมแดงที่อยู่ด้านล่างนี้ก่อนเพื่อที่จะเปิดทางเชื่อม ด้านบนนะครับแล้วก็เอาทีมแดงเดินขึ้นไปหาเลยส่วนทีมเหลืองวาร์ปกลับมา เพื่อเตรียมไปยังห้องบอส เริ่ม turn 4ต่อเราก็ให้ ทีมแดงด้านบนเนี่ยเข้าวาร์ปรอเลย จากนั้น ทีมเหลืองอย่าเพิ่งเดินให้เดินทีมแดงมาเคลียร์ตรงนี้ก่อน พอเคลียร์เสร็จปุ๊บให้เอาสีเหลืองกดสลับ แล้วก็เดินลงมาที่วาร์ปแต่ยังไม่ต้องวาร์ปนะยังไม่ต้องวาร์ปเพราะว่าเราต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อน โอเค turn 5แล้ว ก็เปิดที่ทางเดินให้เรียบร้อย จากนั้นเอาทีมแดงเนี่ยไปยืนรอหน้าบอสเพื่อรอสลับจากนั้น เอาทีมเหลืองวาร์ปไป แล้วก็สลับ เสร็จปุ๊บเราก็เดินเข้าห้องบอสไปเลยก็ครบ5 turn พอดี ก็ครบทั้ง2 Challenger แล้วนะครับ Challenger 2 และ Challenger 4 สำหรับการเดินในครั้งนี้ก็ ถือว่า คนที่ไม่ถนัดการสลับตำแหน่งจริงๆก็ถือว่ายากระดับหนึ่ง โดยเฉพาะด่านที่ 4 ที่มีทั้งพื้นให้เหยียบเปิดถึง3จุดโดยที่เราก็ไม่รู้เลยว่ามันจุดไหนบ้างนะ ก็ มันก็ต้องมีการลองบ้างบางครั้ง ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด sub ไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็คงจะเป็นของเปโรโรซิล่านะครับ ก็เป็นบอส raid boss นะครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย